ขอ อนุโมทนาในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระวันศีล ทำไม พระพุทธเจ้าท่านจึงทำให้เรามีวันพระวันศีล อันนี้เป็น สิ่งที่น่าคิด พุทธองค์นี่สุดยอดของมนุษย์ เพราะว่า ธรรมดานี่ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเราเพิ่งมารู้ว่า เวลาวันคืนข้ามกันเนี่ย เช้าช่วง เย็น แล้วก็จากเย็นไปก็ออกไปถึงมืด เป็นค่อนคืนรุ่งแจ้ง สรุปก็คือเช้ากับค่ำ เกิดจากแรงดึงดูดนะอย่างวิทยาศาสตร์ว่าโลก ทำมุมกับพระอาทิตย์ทำมุมกับดวงจันทร์ทุกวัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกิดน้ำขึ้นน้ำลง อพอเวลาเรา สังเกตเวลากลางคืนเนี่ยน้ำก็ขึ้นมา เช้ามามันก็ลดถอยลงไป ชีวิตของคนเราถ้าเปรียบดูดัง สายน้ำก็เหมือนชีวิตมีขึ้นมีลง บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีแล้วแต่อารมณ์คน บางวันนี่เราก็ใจดีบางวันก็ใจไม่ดีและโดยเฉพาะข้างแรมเนี่ย โยมลองสังเกตดูเนอะเวลามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดในข้างข้างแรม อย่างคนฆ่ากันก็ดีฆ่ากันอย่างรุนแรง ปาดเนื้อเฉือนตัว ให้เป็นลุ่งลุ่งลิ่งลิ่งไปหมด ก็เพราะว่าความ ที่จิตมันมีอาฆาตเยอะ วันพระวันศีลเนี่ยพุทธเจ้าท่านจึง ให้เราเนี่ยถืออุโบสถ การถืออุโบสถนี่ อุโบสถนี่หมายถึงการเข้าอยู่จำประพฤติวัดปฏิบัติ อุโบสถมีอะไรบ้างก็ คนที่รักษาศีลอุโบสถ หนึ่งเว้นจากการฆ่าสองเว้นจากการลักทรัพย์สามเว้นจาก การประพฤติผิดในกามมาประพฤติพรหมจรรย์แทน พรหมจรรย์ก็คือมาเจริญพรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วมาเจริญ การเว้นจากการมุสาจากการดื่มกินสุราเว้นจากการดื่ม กินในเวลาวิกาลเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีเว้นจากการนอนที่นอนอันสูงอันใหญ่ ตัวอย่างเนี้ย มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ อย่าง เรื่องที่หนึ่งอย่างเช่นนายตินบาล ติณนะนี่มันแปลภาษาบาลีว่าแปลว่าหญ้า ต้นหญ้าแล้วเนี่ย นายติณบาลเนี่ยเป็นคนจน ไปเป็นคนใช้ของท่านเศรษฐี แล้วก็มีหน้าที่ที่ดูแลสวนถ้าพูดง่ายๆก็คือ อย่างคำว่าเทศบาลเนี่ย การดูแลแบบ ในเขตที่ดูแลได้นะเทศาเทศาภิบาล เขตเทศบาลอย่างเงี้ย ก็ดูแลตามเขต แต่ทีนี้นายติณบาลนี่ดูแลเฉพาะเขต เช่นดูแล สวนของท่านเศรษฐี ตอนต้นไม้แต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้เนี่ยดูแลไม่ให้หญ้าขึ้น นายติณบาลนี่ ได้ข้าววันหนึ่งเนี่ยลิตรหนึ่ง พอเลี้ยงชีวิตจากท่านเศรษฐี เขาว่าตัวเองจน นายติณบาลก็เลย อยู่แบบคนที่เจียมตัวรู้ตัวว่า ตัวเองเกิดมาจน ทีนี้นายติณบาลไม่เคยจน นายติณบาลไม่เคยจนแกก็มานึกว่า ได้ยินท่านเศรษฐีบอกว่าอุโบสถอุโบสถก็เลยไปถามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอุโบสถ แล้วมันมีอานิสงส์อย่างไร ท่านเศรษฐีก็บอกโอ้ยคนจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติจากหญิงเป็นชาย หรือว่าจากคนทุกข์คนจนเนี่ยให้เป็นคนร่ำคนรวยได้โดยการรักษาอุโบสถศีล ทั้งแปดข้อที่ว่ามาเนี่ย แล้วก็ให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่เสมอ ด้วยความเป็นผู้ให้ในติณบาลเนี่ยมันทำงี้ ข้าวเนี่ยมันได้วันละลิตรเนี่ย มันก็แบ่ง แบ่งส่วนที่ เอากินสักครึ่งหนึ่งเอาไว้สามสามมื้อของเขาเนี่ยเขาแบ่งไปครึ่งหนึ่ง ส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ เขาบอกว่า เขาเกิดมาจน เขาอยากจะร่ำรวย เขาก็เลยเอาครึ่งส่วนที่เหลือทำบุญทุกวัน แบ่งให้สมณะสีพราหมณ์สักครึ่งหนึ่ง แบ่งถวายให้กับคนจนที่มาขอส่วนบุญจากแกนี่สักครึ่งหนึ่งทำแบบเศรษฐีเศรษฐีเขาก็เป็นคนบริจาคนายติณบาลก็ทำแบบนั้น จนอยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีทอดกฐิน นายติณบาลก็ไม่มีเงินอีกเอ๊จะทำยังไง มันก็ไปถามท่านเศรษฐีว่าอานิสงส์กฐินนั้นมันเป็นยังไง มันก็เลยบอกว่า ขออานิสงส์กฐินเนี่ยให้เศรษฐีท่านเล่าให้ฟัง เศรษฐีบอกคนได้เกิดทำบุญทอดกฐินเนี่ยเกิดมาภพใดชาติใดจะไม่จน จะเป็นคนร่ำคนรวยด้วยทรัพย์จะไม่มีคำว่าอับจนเลย นายติณบาลมันก็เลยโอ้ชาตินี้เราเกิดมาเนี่ย เราถ้าจะเป็นคนไม่ได้สร้างมาในบุญมาก่อน เราถึงเกิดมาจนยศยากจนคนแค้นลำบากหนักหนาถึงป่านนี้ มันก็เลยทำอย่างนี้เลย ผ้ามันมีสองผืน อ่ามันผ้ามันมีสองผืนที่นี่ มันก็เอาส่วนที่ห่มน่ะ ไปขาย ขายมามันได้ ได้สตังมาในคาถาว่าห้ามาศก ห้ามาศกนี่ก็ประมาณบาทหนึ่ง ประมาณไปซื้อเข็มได้เล่มเดียว ไปซื้อเข็มได้เล่มเดียวมันก็เลยได้เอาเข็มเล่มนั่นแหละ โดยการขายผ้าทั้งผืน ไม่มีเงินที่จะมาร่วมกันอยากจะทำบุญกฐิน มันก็เลยเอาเงินน่ะไปซื้อเข็มซื้อได้มา เป็นอัฐบริอัฐบริขารแปดนี่สำคัญนะโยม หนึ่งบาทของพระนี่นะพระจะต้องมีอย่างเงี้ยบาทหนึ่งจีวรหนึ่งสังกติหนึ่ง สบงหนึ่งนะ แล้วก็นอกนั้นก็มี เข็มได้และกล่องเข็ม เหล็กสามน้ำสี่ คือ เหล็กสามนี่ก็มีดโกน เข็มแล้วก็บาตร อันนี้เหล็กสาม น้ำสี่ก็ ธรรมกโลกผ้ากองน้ำผ้าอาบน้ำ ผ้านิสีธิธรรมกโลก อันนี้คือ อัฐบริขารที่เป็นผ้ารวมรวมแปดก็เป็นผ้าผ้าก็สามผืนสมัยก่อนใช้สามผืน ใช้ผ้าสบง อันตราวสกแล้วก็ผ้าจีวรแล้วก็ผ้าสังกติเท่านั้นเอง เขาไม่ได้มีผ้าประคตเขาเขาเหน็บเอา เขาเหน็บเอา นี่คืออัฐบริขารแปดในติณบาลได้หนึ่งในแปดแต่ว่าเรื่องกฐินนี่ก็อู้พูดให้ฟังอีก กฐินเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็น ผ้าใหม่ล้วนไม่ใช่ หรือผ้าที่ ผ้ากฐินนี่ที่จะทอดได้นะเช่น ผ้าเก่าก็ได้ใครมีผ้าเก่า ผ้าใหม่ก็ได้แล้วของพระจริงๆเนี่ยพระสงฆ์ทำให้พระสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นประมุข เย็บผ้าถวายตกให้แก่สงฆ์ตกลงกันสงฆ์ตกลงให้พระอนุรุทธพระอนุรุทธเป็นพระพระเถระรูปหนึ่งซึ่งอยู่ในพระพุทธศาสนาอดีตชาติเคยเป็นพระอินทร์ในยุคก่อนพระพุทธเจ้า นี่แหละ ได้ถวายพระอนุรุทธเถระซึ่งพระอนุรุทธนี่แหละก็เป็นพระในเชื้อพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่มีตาทิพย์มีฤทธิ์เหมือนพระพุทธเจ้า อานิสงส์กฐินนี่แหละจึงได้ชื่อว่าพระที่ได้ถวายผ้าเก่าก็ได้ผ้าใหม่ก็ได้ผ้าตอนหลังมีคหปติจีวรก็อย่างพวกเราได้ถวายกันนี่แหละ ซื้อมาจากตลาดแล้วมาถวายแต่ถ้าพระที่ท่านถือธุตังควัตรอยู่วัดป่า ท่านก็ไปมีผ้าขาว เวลาทอดกฐินแล้วท่านก็ไปทำการเย็บย้อมเหลือก็แจกสงฆ์ไปเป็น ผ้านิสกีสลาคืนให้กับสงฆ์ไป ทีนี้นายติณบาลเนี่ยมันไปถวายเนี่ยมันถวายเข็ม เศรษฐีเต็มหมดอะสังฆทานอะไรโอ้ใหญ่โตโอฬาร ปรากฏว่า นายติณบาล ไปขายผ้า แล้วเอาเข็ม กับด้ายนะ ตอนนั้นอ่ะผ้าขายไป ขายไปทั้งหมดในทางคาถาบอกว่าขายไปทั้งหมดได้มาพอค่าเข็มก็ได้ แล้วที่นี่นายติณบาลมันจะเอาในนุ่งมันไปเอาใบไม้เนี่ยมาเย็บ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 เอาใบไม้มานุ่ง ดูที่ดูศรัทธาเขาที่ พอเอาเข็มก็ได้เนี่ยไปหย่อนตั้งสัตย์อธิษฐานยกมือไหว้ในกองกฐินกองร่วมกัน คือร่วมใครในบ้านท่านเศรษฐีเขาบอกว่า ใครจะร่วมบุญกฐินก็มาร่วมกัน ในติณบาลมันก็ไม่มีกระตังนี่เพราะมันได้แต่ข้าว แขกมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนจนแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ ได้กินข้าวพอยังชีวิต มันก็เลยเอาเข็มก็ได้ไปใส่นุ่งผ้าใบไม้ เอาไปใส่ในกองกฐินสัตว์อธิษฐานว่าข้าพเจ้าเกิดมาภพใดชาติใด คำว่ายากจนเข็ญใจจะได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ารุ่งเรืองเจริญ และมี ความสุขเหมือนคนอื่นเป็นเศรษฐีได้ เอาเข็มก็ได้หย่อนลงไปในกองกฐินของ เศรษฐีแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเลยโยม พรึบพรับพรึบพรับพรึบพรับโอ้ ขนลุกขนพองกันไปหมดเศรษฐีรู้เรื่อง ขนาดเราเป็นผู้ทำกฐิน เรายัง แผ่นดินยังไม่วื่นไม่เลื่อนลั่นไม่สะเทือนเลื่อนลั่นแต่นายติณบาลมาร่วมวงกฐินเอาเข็มก็ได้มาร่วมบุญกฐินเท่านี้เอง ยังแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเศรษฐีนี่ขอซื้อบุญของนายติณบาลนายติณบาลบอกว่า ก็ ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้มันบุญมันจะขายยังไงล่ะโยมใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเป็นห่อเป็น กล่องนี่ใช่ไหมบุญมันไม่ใช่เป็นห่อเป็นกล่อง มันเป็นส่วนที่เกิดกับใจเหมือนโยมมาทำบุญเนี่ย บางคนปิติร้องไห้ มันมันมันอิ่มใจเนี่ยสุขมันสุขใจบางคนเนี่ยโอ้อย่างเมื่อวานเนี่ย โยมจากลำปาง โยมจากลำปาง โยมอยู่นิคม นิคม นิคมเขต ที่เขามีลำปางอ่ะ นิคมเขตหนึ่งถึงสิบสาม เขาเรียกว่าบ้านนิคม หมู่บ้านนิคม ฟัง ยูทูบ ที่จะมาเทศ แต่ว่าคนบ้านนิคมมาทำงานอยู่ อยู่ นิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ย ห่างจากนี่ไปประมาณสักสามกิโล นายเสกนี่มันมาทำร้านมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ มันมาพูดให้ฟังให้ฟัง โยมสามีแกเนี่ย สามี ของโยมคนเนี้ย ใครเอาอาตมาไปไหนไม่รู้ เมื่อวานเขียนไปเนี่ยใครเอาไปไม่รู้ ซึ่งพอเขา สามีเนี่ยเข้าไปป่า ไปเดินยังไงท่าไหนไม่รู้ หนามต่ำไม้ไม้เสี้ยนหนาม แทงเข้าเท้า แทงเข้าเท้า ป่วยเลือดออก ไปหาหมอหมอ หมอใช้ ควานเลยอยู่ หมอควานเอาเนื้อออกเลยเนื้อเน่า เนื้อเน่าเอาไม้ออกเอาเศษไม้ออก โอ้ ได้เป็นเดือนมากลับมาอยู่บ้านก็ไม่หาย แกก็เลยทำอย่างที่อาตมาบอกแต่งขันธ์ห้าไปขอต่อพระรัตนตรัย ไปแต่งขันธ์ห้าขอขมาต่อดอกห้าธูปห้าเทียนห้านี่แหละ ขอขมาต่อพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็ไปกวาดวัด ละโชหรดัง ละชังหรติ พอกวาดวัดเสร็จกลับไปบ้าน มันมีไม้เศษไม้มาโผล่มาที่หลังเท้า ที่ที่แผลนะ ภรรยาแกก็เลยเอาทิชชู่ห่อไว้ มาดูทีหลังทั้งหนองทั้งเลือดเป็นไม้ ก็หมอเอาออกหมดแล้ว หมอเอาออกหมดแล้วทีนี้มันมาอยู่ได้ยังไงนี่เห็นไหม เจ้ากรรมนายเวรถ้าเขาไม่ยอมนะเขาปิดนะก่อนที่ ไปโรงพยาบาลตอนโดนแทงเนี่ย จนมาถึงตอนไปกวาดวัดเนี่ยได้เดือนกว่าๆแล้ว กวาดวัดแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาถึงจะคลายกรรมคลายเวรมาเห็นเศษไม้โผล่มาทีหลัง เห็นไหม เออมันแปลกดีนะอันนี้เคสนี้มันแปลกดี เนี่ยจะมาถึงบอกว่า คนที่มีกรรมเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปสร้างทำในสิ่งที่เราทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ เราทำให้ตัวเอง ก็คือหมายสมมติโกรธเขาอย่างเงี้ยเอาปืนไปยิงเขาไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือเหมือนทำให้ตัวเราเอง สมมติว่าคนมันจนใช่ไหม เหมือนนายตินบาลเนี่ย มันจนเนี่ยถ้าเศรษฐีไปตีไปเฆี่ยนมันนะ มันก็จะกลายเป็นโทษนะ อีกหน่อยมันก็จะเกิดมาเป็นโรคมะเร็งมั่งอะไรมั่งคือมาแล้วแต่มันแช่งไง คำแช่งเนี่ยสำคัญนะ ทาง ทางเหนือเรียกว่าอยู่อยู่อยู่บ้าน คาหิน หญ้าคามุงคาเนี่ยนะ ถ้าคนใดที่สังเกตดูนะโยมดูนะบ้านใดที่ชอบแช่งชอบด่านะ ชอบแช่งชอบด่า ชอบพูดไม่ดีเนี่ยนะคำบรุษวาจา บ้าน จะอยู่เนี่ยยังอยู่ไม่ได้ด้วยหลังคาที่ดีมุงจากมุงคาเนี่ย คานี่ หญ้าคาที่มุงบ้าน สั้นไปสั้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าคาหิน สั้นไปสั้นไปอยู่จนขนาดนั้น แล้ว โยมลองดูนะ ชีวิตบางคนที่ได้มาทำทำที่พระทักษิณแล้ว บอกให้ขมากรรมอะไรแล้วเนี่ยบางคนชีวิตพุ่งเลยโยม หลายคนมาพูดมาพูดให้ฟังชีวิตพุ่งชนิดที่แปลกประหลาดมากไม่เคยนึกว่ามันจะเป็นไปมันก็เป็นไปนะ แล้วเราดูชีวิตในโลกเนี่ย อันคนที่ว่า ไม่ได้สร้างบุญสร้างทุนสร้างกุศลนะ บางทีอาตมาก็สงสารนะมันไปรวมกันอยู่นั่นตาบอดหูหนวก ง่อยเปี้ยเสียขาเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเดียวกันหมดไม่รู้ว่ามันไปรวมทำไมตรงตรงนั้นนี่ไงกรรมจัดสรร กรรมจัดสรร เนี่ยเหมือนกับนายติณบาล <coughs> พอทำบุญเสร็จ เศรษฐีขอซื้อบุญไม่ขายเพราะอะไรขอให้ท่านเศรษฐีอนุโมทนาก็เจ้าของกฐินน่ะ เนี่ยก็อนุโมทนากับเข็มของนายนายติณบาล แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเศรษฐีเนี่ยยกฐานะของนายติณบาลเป็นมิตรเป็นสหายเลย แบ่งทรัพย์ให้เลยกลายเป็นคนที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อแบ่งที่นาแบ่งที่บ้านแบ่งวัวแบ่งควายให้เลยเพราะรู้ว่านายติณบาลเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศล นายติณบาลพร้อมด้วยท่านเศรษฐีตายไปก็ไปเป็นมิตรสหายกันในเทวโลกเห็นไหม คนสร้างก็ได้บุญคนทำก็ได้บุญ คนได้ปฏิบัติตามคนที่ประกอบกุศลกรรมเป็นนิดๆเนี่ย ไม่มีตกไม่มีจนผู้ให้ย่อมให้ย่อมได้ คนให้เนี่ยไม่มีวันจนจะเป็นผู้ที่ได้ ได้เพิ่มไปไปไปไม่รู้มันของอย่างนี้นะไปทำเองเถอะ จะมานี่บอกหลายคนเลยนะว่าเออชีวิตเนี่ย ทำมาค้าขายเนี่ยหนึ่งอย่าเมาแต่ทำบุญเมาแต่หาเงินเลี้ยงชีวิตให้แบ่งสร้างทานบารมีมั่ง คนใดอยากจะมีทรัพย์ร่ำรวยจงเป็นผู้ให้ คนใดอยากจะเป็นคนสวยสดงดงามจงรักษาศีล คนใดที่มันที่ปรารถนาความพ้นทุกข์อยากจะให้พ้นจากสังสารวัฏให้มันเจริญภาวนา ทำทั้งสามได้ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญายิ่งดี เพราะนั้นเวลาเลยเราปฏิบัติเนี่ย ผลอานิสงส์เนี่ย มันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้การสร้างบุญกุศลเนี่ย ถ้าทำกับพระสงฆ์ทั่วไปมันจะเหมือนกับ เหมือนกับเราลดต้นไม้เนี่ย ปลูกมันลดมันก็ค่อยโต โตโตกว่ามันจะดอกให้เราเห็นมันใช้เวลาใช่ไหมสามเดือนก็เนี่ยอย่างข้าวเนี่ยข้าวกอขอก็สามเดือนเข้านาปีก็สี่เดือนอย่างเงี้ยกว่ามันจะออกผลออกดอกให้เราเห็นแต่ถ้าทำกับพระอริยสงฆ์เจ้าที่ท่านออกนิโรธสมาบัติเนี่ยโอ้ ท่านเข้านิโรธสมาบัติ ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยพระที่ปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยบางองค์ท่านไม่บอกหรอก ไม่ท่านไม่บอกใครหรอกถ้าท่านรู้ว่าท่านเข้านิโรธคนที่จะทำนิโรธสมาบัติได้มีพระอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้น โสดาสกิทายังทำไม่ได้ มีพระอนาคากับพระอรหันตาเจ้าเท่านั้นที่ท่านจะทำได้การปฏิบัติพระกรรมฐานนี่แหละ เวลาครูครูบาอาจารย์ไปดูที่ท่านฉันนิดเดียว ไปดูท่านฉันท่านมันฉันไม่มากก็เหมือนอยู่ในบาตรตั้งเยอะตั้งแยะท่านก็ตักอันนี้นี่พอแล้วก็พอแล้ว ก็ไม่รู้จะกินไปทำไมเยอะแยะเนี่ยท่านไม่ได้มาห่วงขันเหมือนกับ คนที่ห่วงขันนะมุกินมื้อละเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่มีท่านได้อย่างไรท่านก็ฉันนั้นตามนั้นแหละได้ พอยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นท่านพิจารณาเป็นกรรมฐานหมด พระอริยสงฆ์เจ้าท่านปฏิบัติอย่างนั้น เพราะนั้นคนที่ไปทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยมันจึงมีอานิสงส์มาก เวลาทางเหนือเนี่ยเวลาพระเข้ากรรมเนี่ยจะเดือนที่เดือนสามเดือนสี่เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย เดือนธันวามกราหรือเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะมีการปฏิบัติเข้ากรรมฐาน เขาจะไปนั่งกรรมฐานเอาพระไปอยู่ป่าช้าอยู่อยู่โสสา หรือไปอยู่ลุกขมูลไปอยู่ใต้ต้นไม้ ไปปฏิบัติพระกรรมฐานอันเนี้ย คนถึงได้ไป ทำบุญสร้างกุศลกันเยอะแยะไปหมดคนถึงไปสร้างกุศลกับพระที่ท่านปฏิบัติเข้ากรรมเข้ากรรมเนี่ย เพราะนั้น <coughs> ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเวลาเราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งจิตให้ดีเหมือนนายติณบาล ตั้งเจตนาแม้เข็มกับด้ายเท่านั้นเองอัฐบริขารแปด บุญก็เกิดขึ้นกับนายติณบาลมหาศาลตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพที่มีทรัพย์อยู่ในทรัพย์สมบัติมาก และมีปัญญาด้วย นี่คือบุญกุศลของคนเราที่ได้สร้างสม เพราะนั้นญาติโยมที่มาสร้างทานศีลภาวนาบารมีเนี่ยขอให้ยามเร่งไปเถอะ ทุนเราเนี่ยนี่คือทุนทั้งของเราชีวิตของเราทั้งชีวิต เราสร้างใหม่คน คนที่สร้างนะเดี๋ยวโยมไปสังเกตดูเถอะโยมจะรู้เอง ว่าชีวิตมันจะดีขึ้นอย่างด้านด้านไหนมันจะดีขึ้นโดยถ้าใจเราเต็มเปี่ยมไปในนะ เปี่ยมด้วยศรัทธาเนี่ยนะโยมทำไปทำไปทำไปไม่ต้องคิดเหมือนกับเราปลูกต้นไม้เดี๋ยวมันออกดอกให้เราเอง เหมือนกับมันดอกให้ดอกให้ผลให้แก่ตัวเราเอง มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นก็ขออนุโมทนาฝากไว้กับญาติโยมว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ยพบพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรดีเท่ากันแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราเกิดมาคนเดียวเราแก่คนเดียวเราเจ็บคนเดียวเราตายคนเดียว ทรัพย์แม้แต่บาทหนึ่งเราก็เอาตายไปไม่ได้เอาติดตามตัวเราไปไม่ได้ มีแต่ต้นทุนบุญกุศลที่เราสร้างนี่แหละที่จะติดตัวตามตามตัวเราไป ทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้วสมบัติพวกนี้ทิ้งไว้กับโลกหมด มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามไปแก่พวกเราให้ไปเสวยสุขในบุญถ้ายิ่งไปเกิดในเทวดาสมบัติที่เป็นชั้นของเทวดาสุขมากกว่านี้วันเวลาในโลกทิพย์ยาวนานกว่าโลกมนุษย์นัก ร้อยปีบนโลกมนุษย์นี่เท่ากับสองวันบนชั้นจาตุเท่านั้นเอง ชั้นดาวดึงส์ก็แค่หนึ่งวันบนชั้นดาวดึงส์ วัน หนึ่งวันน่ะร้อยปีในมนุษย์เท่าหนึ่งวันดาวดึงส์เท่านั้น เพราะนั้นชีวิตของพวกเราสั้นนักน้อยน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวมาแล้วเราก็จากแล้วให้รีบสร้างอะไรเราก็ไม่ใช่ได้เอาไปสมบัติพระสถานแม่ตู่ตัวเราที่เป็นของที่รักเราก็เอาตามไปไม่ได้ หนึ่งอย่าไปฆ่าสัตว์สองอย่าไปลักทรัพย์สามอย่าไป ประพฤติผิดในกาม สี่อย่าไปกล่าวเท็จห้าอย่าไปดื่มกินสุราเมรัยแค่นี้ก็ดีแล้วขอให้ญาติโยมหมั่นไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรไปทุกวัน แล้วบุญกุศลก็จะติดตามเราไปไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเกิดมาภพใดชาติใดเราจะมีคำว่าไม่มีคำว่าจนเลย วันนี้ก็ขอให้ธรรมะในช่วงบ่ายในวันนี้แก่ญาติโยมทุกคน ให้พบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอญ